สวัสดีครับทุกคน ด้วยกระแสบอลไทยที่กำลังดุเดือดจากผลงานที่ย่ำแย่ถึงขีดสุดของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ทำให้ในโลกโซเชียลในเวลานี้ปรากฏชื่อของบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งถูกแฟนบอลชาวไทยหยิบยกนำมาพูดถึงกันเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง ตำนานนักเตะและตำนานกุนซือของทีมชาติไทย ที่เคยพาทีมชาติไทยทะลุเข้าไปถึงรอบ สิบ ทีมและรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียได้ทั้งสมัยที่เขาเป็นนักเตะและเป็นกุนซือ โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูถึงเหตุผลว่าทำไมแฟนฟุตบอลชาวไทยถึงต่างออกมาเรียกร้องให้ซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง กลับมากอบกู้ศรัทธาและชุบชีวิตช้างศึกที่ใกล้ตายตัวนี้ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ โดยในตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา นอกจากปีเตอร์วิทแล้ว ก็มีเพียงแค่ชายที่ชื่อว่าซิโก้เท่านั้นที่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า พาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ย้อนกลับไปในสมัยที่ทีมชาติไทยอยู่ภายใต้การคุมทัพของปีเตอร์วิท ทีมชาติไทยในยุคสมัยนั้นมีกองหน้าอย่างเกียรติศักดิ์ เสนาเมืองเป็นตัวความหวัง และสามารถคว้าแชมป์มาได้หลายรายการ ไล่ตั้งแต่ศึกฟุตบอลซีเกม ศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ อันดับที่สี่ในศึกฟุตบอลเอเชียนเกม และการทะลุเข้าถึงรอบ สิบ ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียแต่หลังจากที่ปีเตอร์วิทอำลาทีมชาติไทยไปในปี สองพันสาม นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทีมชาติไทยก็เริ่มที่จะย่ำอยู่กับที่ และก็เริ่มที่จะถอยหลังลงคลองไปทีละนิดทีละนิด จนในเวลาต่อมาก็เข้าสู่ทีมชาติไทยยุคมืดที่แทบจะไม่มีแฟนบอลในสนามในท้ายที่สุด ซึ่งในช่วงยุคมืด ทีมชาติไทยไม่สามารถคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพได้ยาวนานถึง สิบสอง ปี รวมถึงโดนหยุดสถิติแชมป์ฟุตบอลซีเกมที่ทีมชาติไทยคว้าแชมป์มา แปด สมัยรวดในปี สองพันเก้าและทีมชาติไทยก็ไม่เคยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียได้อีกเลย จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงปี สองพันสิบสาม หรือในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทีมชาติไทยในเวลานั้นจัดการแต่งตั้งตำนานนักเตะทีมชาติไทยอย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองขึ้นมาคุมทัพทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม และทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ของซิโก้ก็เปิดตัวด้วยการบุกไปเอาชนะทีมชาติจีนชุดใหญ่ถึงถิ่น ห้า ประตูต่อหนึ่ง จนทำให้ทีมชาติไทยในเวลานั้นกลายเป็นที่จับตามองไปทั้งเอเชีย ซึ่งในเวลาต่อมา ซิโก้ก็พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมที่รอคอยมา หก ปีได้สำเร็จในปี สองพันสิบสาม และต่อยอดไปเป็นการคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ที่แฟนบอลชาวไทยรอคอยมายาวนานถึง สิบสอง ปีได้สำเร็จในปี สองพันสิบสี่ และพาทีมชาติไทยป้องกันแชมป์ได้สำเร็จในปี สองพันสิบหก อีกทั้งยังพาทีมชาติไทยคว้าอันดับที่สี่ในศึกฟุตบอลเอเชียนเกมในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดที่ทีมชาติไทยเคยทำได้ เทียบเท่ากับสมัยที่ซิโก้ยังเป็นนักเตะโดยมีปีเตอร์วิทคุมทัพ เท่านั้นยังไม่พอ ซิโก้ยังพาทัพช้างศึกทีมชาติไทยทะลุเข้าไปถึงรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้อีกด้วย โดยทีมชาติไทยในยุคที่ซิโก้เข้ามารับงานนั้น เป็นทีมชาติไทยที่อยู่ในช่วงที่เรียกว่ายุคมืดของฟุตบอลไทย โดยทีมชาติไทยในสมัยนั้นแทบจะไม่มีแฟนบอลเข้าไปชมเกมในเวลาลงทำการแข่งขัน ซึ่งสาเหตุมันก็มาจากความล้มเหลวของทีมชาติไทยที่สะสมมาหลายช่วงหลายยุคหลายสมัย มันเลยทำให้แฟนบอลชาวไทยในเวลานั้นต่างชินชากับความผิดหวัง และเลิกคาดหวังกับฟุตบอลทีมชาติไทยกันไปตั้งนานแล้ว แต่การเข้ามาของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง มันทำให้ฟุตบอลไทยนั้นกลับมาได้รับความนิยมจากแฟนบอล และกลายเป็นกระแส fever อีกครั้ง โดยโจทย์ที่ซิโก้สามารถทำให้เกิดกระแสบอลไทย fever ได้อีกครั้ง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆ โดยมันเริ่มจากการที่เขาพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลซีเกม สองพันสิบสาม ที่ก่อนหน้านี้เราตกรอบแรกมาสองสมัยซ้อน และต่อยอดมาด้วยการพาทีมชาติไทยคว้าอันดับที่สี่ในศึกฟุตบอลเอเชียนเกม ซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดที่ทีมชาติไทยเคยทำได้ ซึ่งสูตรสำเร็จของทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง คือการที่ซิโก้นั้นมีความเข้าอกและเข้าใจนักเตะทีมชาติไทยของเขาเป็นอย่างดี และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ซิโก้ทำได้คือเรื่องของระเบียบวินัย ซึ่งแทบจะพูดได้ว่านักเตะทีมชาติไทยของซิโก้ในยุคนั้นแทบจะไม่มีนักเตะคนไหนที่ไร้กฎระเบียบและเล่นนอกเกมเลยแม้แต่คนเดียว โดยเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้น ก็เพราะซิโก้นั้นให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบและวินัยในการเล่นเป็นอย่างมาก ซึ่งนักเตะในชุดนั้นเองก็เชื่อมั่นว่า ถ้าพวกเขาปฏิบัติตามคำแนะนำของรุ่นพี่อย่างซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง พวกเขาก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างซิโก้เช่นกัน และเมื่อทุกอย่างมันลงล็อก ทีมชาติไทยผลงานดี โค้ชเชื่อมั่นในนักเตะ นักเตะเชื่อมั่นในโค้ช แฟนบอลเชื่อมั่นในทีมชาติไทย ปรากฏการณ์กระแสบอลไทย fever จึงกลับมาอีกครั้ง โดยภารกิจต่อมาของซิโก้และทัพช้างศึกทีมชาติไทยในยุคสมัยนั้น คือการคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ในปี สองพันสิบสี่ ที่เราไม่เคยได้แชมป์มาแล้ว สิบสอง ปี รวมถึงการป้องกันแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ในปี สองพันสิบหก ก่อนที่ภารกิจสุดท้ายอย่างการพาทีมชาติไทยทะลุเข้าไปถึงรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซึ่งจากเหตุผลทั้งหมดนี้ทำให้เราสามารถพูดกันได้อย่างเต็มปากเลยว่า ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคือของจริงทั้งในยามที่เป็นนักเตะและในยามที่เป็นกุนซือ แต่แล้วจุดหักเหในชีวิตกุนซือของทีมชาติไทยของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย โดยทีมชาติไทยในเวลานั้น ถ้าจะให้พูดกันตามความจริงเลย คือเราเป็นทีมที่กำลังเริ่มที่จะพัฒนา และเป็นทีมที่อ่อนสุดในบรรดา หก ทีมในกลุ่มนั้น เพราะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ออสเตรเลีย ซาอุดิอาระเบีย อิรัก และ ยู เอ อี ล้วนแล้วแต่เป็นทีมระดับท็อปของเอเชียทั้งนั้น แต่คนไทยบางกลุ่มในเวลานั้นไม่รู้จักการตักน้ำใส่กะโหลกและชะโงกดูเงาตัวเอง ส่วนคนไทยบางคนก็ถูกชักจูงทางความคิดจากปฏิบัติการ ไอ โอ ที่ในสมัยนั้นยังไม่ได้รับการเปิดเผยว่ามีอยู่จริงเหมือนในสมัยนี้ ซึ่งจากเหตุผลทั้งหมดนี้มันจึงนำมาซึ่งการที่คนไทยบางกลุ่มทำการสร้างวาทกรรมบางอย่างเพื่อกดดันให้ซิโก้ลาออกจากตำแหน่งกุนซือของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ซึ่งความต้องการของคนไทยบางกลุ่มมันก็มาสำเร็จในนัดที่ เจ็ด ของการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ในนัดที่ทีมชาติไทยบุกไปแพ้ให้กับทีมชาติญี่ปุ่น ศูนย์ประตูต่อสี่ เพราะหลังจากจบเกมนั้นได้ไม่นาน ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ประกาศลาออกจากการเป็นกุนซือของทัพช้างศึกทีมชาติไทย และหลังจากนั้นเป็นต้นมาประตูสู่ยุคมืดของฟุตบอลไทยก็ได้เริ่มต้นเปิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งในทุกวันนี้เองมันก็เข้าใกล้กับเหตุการณ์ที่จะเกิดยุคมืดของฟุตบอลไทยเต็มทีแล้ว เพราะว่าความผิดหวังที่สะสมมาเรื่อยๆที่แฟนบอลชาวไทยทั้งชาติได้รับ มันเริ่มที่จะทำให้ทุกคนชินชากับความผิดหวัง และไม่อยากคาดหวังอะไรอีกแล้วกับทีมชาติไทย และดูเหมือนว่าคนที่จะสามารถกอบกู้ศรัทธาของแฟนบอลชาวไทยทั้งชาติ ก็อาจจะต้องเป็นคนคนนั้น คนที่เคยรักษาเยียวยาช้างศึกที่ใกล้ตายในวันนั้นให้กลับมาแข็งแรง และผงาดเป็นทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่แข็งแกร่งดังเช่นในวันวาน ชายคนที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างความสุขให้กับแฟนบอลชาวไทยทั้งชาติ แต่ในตอนสุดท้ายกลับได้รับความเกลียดชังเป็นรางวัลตอบแทน ซึ่งชายคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือชายที่รักทีมชาติไทยสุดหัวใจ ชายที่มีชื่อว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง และอยากให้ซิโก้กลับมาหรือไม่ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ